ผู้ป่วยที่มีนิ่วในท่อทางเดินน้ำดี ผู้ป่วยที่มีเนื้องอกในท่อทางเดินน้ำดี หรือเนื้องอกในบริเวณตับอ่อน ผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยตับอ่อนอักเสบแบบเฉียบพลัน ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีท่อทางเดินน้ำดีตีบ หรือรั่ว หรือท่อตับอ่อนรั่ว การทำ อี อาร์ ซี พี ลดความจำเป็นในการผ่าตัดใหญ่ ไม่มีแผลทางหน้าท้อง เพราะเป็นเพียงแค่การส่องกล้องใช้เวลาในการพักฟื้นสั้น ช่วยเพิ่มโอกาสการป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับการส่องกล้องระบบท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อน หรือ อี อาร์ ซี พี Endoscopic Retrograde Cholangiopancreatography เป็นเทคโนโลยีการส่องกล้องที่แพทย์ใช้เพื่อประเมิน วินิจฉัย และรักษาความผิดปกติของระบบท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อน สำหรับประโยชน์ของการทำ อี อาร์ ซี พี นะคะ อย่างที่หนึ่งคือช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำค่ะ คือต้องบอกว่า อี อาร์ ซี พี เนี่ยทำให้แพทย์สามารถเห็นภาพของท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อนได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ รวมถึงสามารถเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อหรือไบออปซี่เพื่อนำไปตรวจวิเคราะห์ในรายที่สงสัยว่ามีเนื้องอกหรือมะเร็งร่วมด้วยค่ะประโยชน์อย่างที่สองคือสามารถรักษาได้ในขั้นตอนเดียวค่ะ เวลาที่แพทย์วินิจฉัยและเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้น เราสามารถใช้ประโยชน์จาก อี อาร์ ซี พี ทำการรักษาได้ในครั้งเดียวค่ะ เช่นเรื่องของการนำนิ่วออกจากท่อทางเดินน้ำดี หรือในผู้ป่วยที่มีการอุดกั้นของน้ำดี เราอาจจะใส่ขดลวดหรือสเตนต์เพื่อเป็นการระบายท่อทางเดินน้ำดีค่ะ ประโยชน์อย่างที่สาม ลดความจำเป็นในการผ่าตัดใหญ่ ไม่มีแผลทางหน้าท้อง เพราะเป็นเพียงแค่การส่องกล้องนะคะอย่างที่สี่ ลดระยะเวลาการพักฟื้นในโรงพยาบาล ใช้เวลาในการพักฟื้นสั้น และอย่างที่ห้า ช่วยเพิ่มโอกาสการป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เช่นท่อทางเดินน้ำดีอักเสบเฉียบพลัน จนอาจนำไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือดตามมาค่ะ สำหรับ อี อาร์ ซี พี นะคะ ก็สามารถช่วยแก้ปัญหา หนึ่ง สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านการอุดตันของท่อทางเดินน้ำดี ที่มีสาเหตุมาจากนิ่วหรือเนื้องอก สอง คือผู้ที่มีปัญหาด้านการตีบแคบของท่อทางเดินน้ำดี เช่น ผู้ที่มีปัญหาด้านการอักเสบเรื้อรังของท่อทางเดินน้ำดี หรือมีเนื้องอกบริเวณโดยรอบท่อทางเดินน้ำดี แล้วกดเบียดทำให้เกิดการตีบแคบ หรือ สาม ผู้ที่มีปัญหาตับอ่อนอักเสบเรื้อรัง เกิดจากนิ่วอุดตันในบริเวณรูเปิดร่วมของท่อทางเดินน้ำดีหรือท่อตับอ่อนค่ะ ก็ต้องบอกว่าผู้ป่วยทุกราย ขอย้ำว่าทุกรายนะคะ ที่มีนิ่วในท่อทางเดินน้ำดี แพทย์ก็จะแนะนำการส่องกล้องด้วยวิธีการทำ ERCP เพื่อนำนิ่วออกค่ะ สอง คือผู้ป่วยที่มีเนื้องอกในท่อทางเดินน้ำดี หรือเนื้องอกในบริเวณตับอ่อน แล้วเกิดการกดเบียดให้เกิดการตีบแคบของท่อทางเดินน้ำดี สาม ผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยตับอ่อนอักเสบแบบเฉียบพลัน โดยมีสาเหตุมาจากนิ่วในถุงหรือท่อทางเดินน้ำดีหรือ สี่ ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีท่อทางเดินน้ำดีตีบ หรือรั่ว หรือท่อตับอ่อนรั่ว อันเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ตามหลังจากการผ่าตัดบางชนิดค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวก่อนจะส่องกล้องนะคะ แพทย์ก็จะแนะนำให้คนไข้งดน้ำและอาหารอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงก่อนการทำหัตถการ สอง คือซักประวัติโรคประจำตัว ยาที่ใช้อยู่ประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาละลายลิ่มเลือดค่ะ และ สาม ซักประวัติการแพ้ยา โดยเฉพาะยาที่อาจแพ้ได้ระหว่างการทำหัตถการค่ะ สำหรับระหว่างการรักษานะคะ แพทย์ก็จะทำการพ่นยาชาบริเวณคอ เพื่อให้ผู้ป่วยรู้สึกชาหรือหนาบริเวณคอ ร่วมกับการให้ยานอนหลับโดยวิสัญญีแพทย์ หลังจากที่ผู้ป่วยหลับแล้ว แพทย์จะใช้กล้องชนิดพิเศษ ส่องกล้องตั้งแต่บริเวณปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ไปจนถึงลำไส้เล็กส่วนต้นค่ะ จากนั้นแพทย์จะทำการฉีดสารทึบแสงพร้อมๆกับเทคโนโลยีภาพถ่ายทางรังสี หรือที่เรียกว่า ฟลูออโรสโคปี เพื่อให้เห็นตำแหน่งของนิ่ว หรือจุดที่ตีบของท่อน้ำดีได้อย่างชัดเจน รวมถึงใช้ประโยชน์ภาพถ่ายนี้ในการทำหัตถการบางอย่างค่ะ สุดท้ายในการรักษาและขั้นตอนการทำหัตถการ หากพบว่าผู้ป่วยมีนิ่ว แพทย์จะใช้อุปกรณ์ชนิดพิเศษทำการตัด เปิด ขยาย แล้วใช้บอลลูนลากนิ่วออกมาแต่หากนิ่วนั้นมีขนาดใหญ่ แพทย์จะใช้อุปกรณ์ชนิดพิเศษทำการขบนิ่ว แล้วค่อยใช้บอลลูนลากนิ่วออกมาจากท่อน้ำดีค่ะ แต่หากผู้ป่วยมีภาวะตีบตันของท่อทางเดินน้ำดี แพทย์อาจจะใส่ขดลวดหรือสเตนต์เพื่อทำการเปิดระบายขยายท่อน้ำดีค่ะ โดยปกติหลังทำ ERCP นะคะ แพทย์จะแนะนำให้ผู้ป่วยพักฟื้นหรือสังเกตอาการในโรงพยาบาลต่ออย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันรุ่งขึ้นหากไม่มีความผิดปกติใดก็สามารถกลับบ้านได้ตามปกติค่ะ แต่สำหรับภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น ได้แก่รู้สึกระคายเคืองบริเวณคอเล็กน้อย หรืออึดอัดแน่นท้องเล็กน้อย แต่อาการดังกล่าวจะดีขึ้นโดยลำดับค่ะ แต่หากผู้ป่วยท่านใดมีอาการดังกล่าว แพทย์จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารร้อน อาหารรสจัดแนะนำการทานอาหารอ่อน ย่อยง่ายต่ออีก หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อบรรเทาอาการดังกล่าวค่ะ สำหรับภาวะแทรกซ้อนอื่นที่อาจพบได้ ได้แก่เลือดออกเล็กน้อยนะคะ ก็มีตับอ่อนอักเสบ เฉียบพลันภายหลังจากการทำหัตถการได้ รวมถึงอวัยวะอื่นๆ ได้รับบาดเจ็บ เช่น ลำไส้เล็กส่วนต้นทะลุได้ คือต้องบอกว่าพบได้นะคะ แต่พบได้น้อยมากๆค่ะ ค่ะสำหรับ E R C P เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ช่วยให้แพทย์สามารถประเมิน วินิจฉัย และรักษาความผิดปกติของท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อนได้ รวมถึงสามารถสืบค้นค้นหาปัจจัยเสี่ยงที่อาจซ่อนอยู่ เช่นนิ่ว ท่อทางเดินน้ำดีตีบ หรือเนื้องอกบางชนิดได้ค่ะ หากเราตรวจพบเร็วก็สามารถรักษาให้หายขาดแต่เนิ่นๆได้นะคะ ช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะแทรกซ้อน และอาจเพิ่มคุณภาพชีวิตในระยะยาวได้ค่ะ สำหรับท่านใดที่มีคำถาม ต้องการปรึกษา หรือขอคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการส่องกล้องท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อน หรือ E R C P สามารถปรึกษาได้ที่ศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับชั้น สิบ โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International นะคะ